สวัสดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง กำลังสิไปบ้านหลังสีเขียว มีต้นมะพริกมะเขือ
ยังอยู่ใน
ไข่มดแดง ไปฝากลุง กับหนูตัวหนึ่ง
อืม
นี่หนู
พอตะ สุด
ไปฝากลุง ชีวิตปลูกอันนี้มันปลูกเพื่อลุง สวนครัว
แม่น
สวยกำลังเริ่มไปนะ ไปกับบาลุงคือเก่า ตอนลุง ไข่มดแดงเนาะ สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้กำลังออก
ตอนนี้ แม่บ่าวลุงเป็นตากล้องเองกำลังออก ถ้าเดินทางไปบ้านหลังสีเขียว
กำลังออกมาแต่บ้าน
แม่นกำลังออกแต่บ้าน
ออกแต่เฮือนบ่ลุงบ่ลุงเอ้ย มันก็สิเป็นบ้านบ่ลุงอีกแหละ
แม่น
ทางดำเลย
แม่น
เพื่อที่เข้าไปก็เป็น2 3 4 กิโลเนาะ
แม่น
หรือว่า3มันยัง ลักนี่เขาเจ้าเจือนหยังเนาะ
100 เมตร 100
3 4 ลักนี่เขาเจ้าเจือนนั่นแหละ
300-400 กิโล
นี่เนาะ เข้าไปบ้านลุงบอยก็ไกลเติบลุงเอ้ย
แม่น ไปนำกันเลย
ก็ดังๆก็ได้เนาะ
การทางไปเลย
ถ้าบ่ได้ยินขอโทษขออภัยลุงเอ้ยเสียงลม
แม่น ทั้งลมทั้งแล่นรถวันนี้ บ่ได้ยินขอโทษขออภัยหลายๆ
แน่
แม่บ่ลุงว่าบ่ม่วนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มือใหม่ ตากล้องก็เลย ว่าบ่ม่วนบ่มัน เว้ายังบ่เป็นสั่นๆเซน
ผมพ้อกันอยู่ทางแดง
ยังบ่ลึงบ่เคย
สต็อปไปตัวนั้น
ไปนำกัน
ถ่ายมันได้7 นาที
เดินทางไป บ้านหลังสีเขียวคือเก่าแต่ละมื้อ
ตะกี้ยังว่าบ่ลุงไปผู้เดียวลุงเอ้ย
แม่น
เอานั่นได้ดี โอ้ยตากล้องก็ได้ <laughs>
อืม ไปนำกันมือกับแม่กับลูก อยู่บ้านก็อยู่มีเวียก รถหัวรถสวนแล้วก็ไป สวนก็บ่ได้เผา หญ้าเพิ่นเฮ็ดหัวหน้าแล้วเลย
บ่ยากเฝ้าดอกบ่ลุงเอ้ย
แม่น
มีแต่เราไปหด
แม่น โพดใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วแล้ว
นี่ได้อาหารแซ่บๆลุงเอ้ย
แม่น ซุปไข่มดแดง แซ่บเบิดแซ่บนะซุปไข่มดแดงนะ
ครับ
อาหารบ้านเฮา
เพื่อสิได้กินบ่แม่นของง่ายบ่ลุงเอ้ยไข่มดแดง
แม่น ปั๊มแม่นพอแห้งแม่นครบ
หาหน่อไม้ยังบ่หาง่ายหาหมดแดงโอ้ย
แม่น
บ่ลุงเคยหาแหละ ต้องมีกระแป้งไปนำลุงเอ้ย
แม่น
คันบ่แม่นยามหนาวนี่โอ้ย บอกไว้เลยถอย
แม่น
แดงปื้นแดงปื้นนะ
แม่มันครบแดงปื้นอยู่แล้ว
จับดีๆเด้อตากล้องก็ได้
แม่น
จับอันนี้ตากล้อง ให้มันเห็นเที่ยงเด้อ
แม่น ไปทางไหนได้เนาะ สองสาวกับสามบ่าว
สองสาวบ่าวหนึ่งแม่
สองสาวบ่าวหนึ่ง เป็นสาม
น้องงอนเจ้าเยี่ยมบ่าวมอด น้องมอดเลย
น้องมด
สงสัยเขาในเมือง สวยแห้งเนาะมื้อนี้
แม่น
เพื่อไปหาเพื่อมาเพื่อสิปั้นมดแดงออกลุงเอ้ย
แม่น พอบ่ลุงมาแต่ใส่กลับกับปะนี่ บ่ลุงก็ลงรถสวน
หดคู่มื้อคู่มื้อลงไหม
บ่หดบ่าวมือหดแต่หดมือหนึ่งหดมะพริกมือหนึ่งหดมะเขือ
ฟ้ามือฟ้ามือเนาะ
บัดหดมือเดียวกันบัดบ่แล้วง่าย
หดเพราะมันซุ่มบ่ได้หดหลายแล้ว
แม่น หดให้มันติดก่อนบ่ทันหดหลาย
บานมันติดติ
มันติดแล้วแตกแหนงแล้วก็เพิ่มพูนเพิ่มพุ้ยแล้วก็ หดหลายแล้วบัด
นี่
หน้าแถวนี้เขาเจ้าก็ปลูกมะโม่บ่ ปลูกแตงโม ข้างหน้าแถวนี้มีแต่หัวแต่สวน เขาบ่อยากเขา
บ่ได้มีหัวมีสวนแล้ว สำบายพุ่น
แม่น
เขาอยู่หักนอน เบิ่งห่างๆก็ได้
แม่น ได้งัวก็อยู่นอกหัวไปแล้ว มีแต่งัวเถิก ปล่อยเฉยงัวใหญ่เขาเจ้าก็เนาะ
เขาเจ้าเคยปล่อย
แม่นงัวเขาเจ้า ตัวเนี้ย
มาบ้านบ่
โอ้มีแต่งัวแม่บักใหญ่แต่สะออนเขาเจ้าเด้เขาเจ้าก็งัวหลาย เอาลูกน่าจะได้สิได้งัวหมู่
ยามคอยหาไปแหละพุ่นไง
แม่น
จักมื้อต้องเป็นวันของเรา
แม่น
ใครกว่าเราอยู่ซื่อๆแหละ
เดี๋ยวป้าลุงผู้ใหญ่ใจดีก็สปอร์ตเองหรอก ป้าลุงคนขยัน ขอบคุณล่วงหน้าเด้อ พี่น้อง สปอร์ตป้าลุงมาแต่ละคลิป
จักนาทีเลย
เจ็ด เพราะว่า
บ่พ้อกันอยู่เรือนลุงบอย
เพาะกันอยู่เฮือนลุงบอยเนาะ
ตอนนี้ก็สิ
ตอนนี้
ฮอดแล้วบ่ลุงเอ้ย
ไปเนาะ
ฮอดใกล้ฮอดทางบ้านเขาลุงบอยแล้วบ่ลุงเอ้ย อ๋อ อือหือ สงสารรถจังเลย ไป เอาไอ้ต้าก็มา อ๋อ ไม่เหี้ย อ๋อ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
กันแล้ว
สบายดีป้าลุง
อ๋อ
โอ้ได้ยังเล่ามาเนี่ย อะไรยังไง
สภาพ
ฮะ
ฮะ
คนดู
ว่ามีอะไร
คนเบิ่งคนเบิ่ง
อ๋อ อุบะอุบะ
ป้าไปยังลุงยังไง
ครั้งแรกของปีลุงไง
งามแนวนะ
ยังไง
ไข่มดแดง
ปลา ตัว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ อันยังอันนี้นะ
หนูพุก
หนูหู
กระนุก
ป้า ทักก็เคยเห็นเลยตะกี้เห็นแต่เขาเจ้าเห็นแต่
ยายไปใส่นะ
ว่า เขาเจ้าเห็นอะไรอ่ะคือ
ใส่กับ
ใส่กับ
เซ่กู
กับ
ไม่ใส่เซ่
ได้อิหยังมา
ไปลงไปใส่
พอบ่ลูก
ป้า ตัวโอ้ยหมดแดงไปยังติด
มันแบบมัน ไข่ลีบมันบ่มีไข่ใหญ่
ไข่ยังใส่ปลายไปลงไปต่อลงมาเช้านี่ เอาแมนมาลุงมันใส่ต้นม่วงใส่ต้นม่วง
โอ้
นี่นะ
แมน ลุงมันปล่อยต้นม่วงแมน
แม่เอาไว้ปล่อยไว้แบบ จะเอามีก่อยนั่นก็นี่เอาไปเอาผมไปต่อ แล้วเอากระตาไปต่อที่แล้วกัน
ต้นมะเขือต้น
ต้นมะเขือ
มาปลูกว่าในปลูกพริกวันนี้
บ่หนูหั่นนะ คุณน่ะอ้ายเลย ที่อ้ายตายอ้ายไปเลย
แล้วเราก็เอามาบ่
ว่าเราได้ไว้สุดก่อนนั้นตัวน้อย
อ่า
อันนี้เป็นตัวใหญ่ว้า
ปลาตัวใหญ่เลยเนาะ
ขัวใส่ใบขี้หม้อ
ไข่มันได้มีเมืองแม่และลายหลาย
สุด
จัด เมนูสุดแซ่บเลยขัวใส่ใบขี้หม้อ
เอาแม่มันไปไล่ก่อนนะยาย
แม่
เอาไปใส่
ตกลายก็แม่
พี่เขาไปไล่อยู่สวนพี่ก็ได้
กกม่วง
ได้ถือธงมันมาถือแหมันมาข้างนี้
อันนี้แม่มันเสื้อผ้าป่ะนี่
โดยว่าสิเอาไปปล่อยให้
ปล่อยต้นม่วง
เอาไว้ ใส่ต้มน้ำก็ได้ครับ
แม่น
ใส่น้ำก็ได้
ไว้ใส่ต้มนำ อืม
อ๋อได้หนูตัวใหญ่ดีเนาะ อ๋อลุงเพิ่นได้กลับไปใส่ขากะลีกันนั่น
มาเล่นเอาขึ้นไปให้ว่าฮะ
ฮะ
มาเล่นเอาขึ้นไปให้
อันไหน
กลับมัน
เออเอ้ยเอาขึ้นไปให้
แม่นเอื้อย
ได้หลายโตอยู่
หลายอยู่เขาเจ้า
หนูผูกนะ
ลูกตัวเดียว
เฉพาะ
ไปนำเขาเจ้า ไปนำเขาลุง
ไปนำกันหลายคนเขาเจ้าแบ่งให้
แม่น
ยอดสุดยอด พอไปเห็นในห้อย ขากแล้วหยามแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่
ดูเลยเซ่ครับว่า
เลย
ห้องนอนเด้
ตัวใหญ่นะหนูเกิด
นอนบอกเป็นรับเป็นตื่น
อืม
ขึ้นในร้านดุมา
อืม
อีพ่อใหญ่นั่นก็ถึงโอ้ย ท่วงแล้วจะคล้องว่าโอ้ ย ท่วง เอามานอนจนหัวเลยแล้วหลุดมา
อืม
อืม
หัวใส่เสื้อใหญ่ๆชุดเดียวดำ
ไป
พ่อใหญ่
<laughs>
แล้วใหญ่แล้ว
คันเห็นอยู่ลุ่มอยู่ตารางห้อยพ่ออยากเล่นมาเลย
ใช่ อ๋อถั่วหางแล้วทำเป็นก้อยฮะ
<laughs>
ไปใส่ได้เนาะ
แม่นมื้อนั้น
เนี่ยดีแม่ หาแนวไปใส่
แม่น
มากจะใส่กับที่เคยไปใส่แต่เข้าแบบเป็นวัยรุ่นใหม่12 13 ปีไปกับพระอ้าย ได้โต้สับนี่แหละ มันอยู่ในค้อนใหม่ที่มาน กลับไปใส่ เลี้ยงมาทั้งเสี่ยวไปทำกันไม่เสี่ยว
อ่า
เสี่ยวอยู่บ้านไม่เพื่อนใกล้กันน่ะ
แม่น
อ๋อเห็นได้นุกเกิด
<laughs>
อยากให้กูมาเสือ นี่คือว่าวักไงฮะดูขาไม่แหลกก็รู้ได้ ไปใส่ยางไว้ขึ้นโก้ใกล้เถอะ
แม่น
กูเมื่อนี่มันบ่ค่อยมีผู้ไปใส่นอกจากกูแหละ น้ำแรก เห็นอยู่บ่อนมันอยู่แต่ บ่มีเวลาไปใส่แล้วก็ท้ายใหญ่เลย
อ๋อ
ก็ท้ายสอย เอาไปแย่งมาให้ท้ายสิยิ่ง
ทางมันไปอยู่เนาะ
หากมีคนในทางหลวงยิงจะ
แม่นแหละ
ตัวใหญ่ แต่บ่ใหญ่ปานนี้ มันเป็นหนูผูกใหญ่
มาในปะลุงที่จบคลิปนะปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรับชม
ฝากกดติดตามและรับชมช่องไป
แม่บ่ลุงนั่นเด้อปะลุง
แม่ปลาลุงในเด้อปลาลุงส่องบ่ตาน้ำสบายดี